กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัต สาระแทบไม่มีดีไหม ไม่รู้เนี่ยบังเอิญผมไปเจอมีมนี้ใน Facebook นะครับ หมากับหอยกลายเป็น <laughs> แล้วก็มีอีกมีมหนึ่งนะครับ fish ปลานะครับ fish กับ duck กลายเป็น นั่นแหละ มันทำให้ผมนึกถึงเกมเกมหนึ่งนะครับ มันก็คือเกมเกมนี้นี่เอง Impossible Creature นะครับ มันก็จะเป็นเกมที่เราเอาสัตว์2ตัวมารวมตัวกันได้นะครับเอางงไหม ก็เหมือน Fish Duck เหมือนหมากับหอยตะกี้นี่แหละ โอเค แล้วมันก็เอาไปสู้กันได้นะครับ แต่ไฮไลท์ของเราไม่ได้อยู่ที่การสร้างฐานแล้วไปสู้กันนะครับ ไฮไลท์มันอยู่ที่ เราจะสร้างกองทัพ มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค วันนี้เราจะเอาตัวอะไรมารวมตัวกันดีนะครับ ผมก็โพสต์ถามไปนะครับ น้องๆก็บอกว่าเอาตัวนั้นตัวนี้มาผสมกันนะครับ มีหมาแรงปอนะครับ หมาแรงปอก็ หมาก่อนเลยอันดับแรก โคโยตี้นะครับ หมาโคโยตี้ กับแมลงปอ แมลงปอก็ dragonfly นะครับ นี่ปั๊บ มันก็ยังเป็นแมงปออยู่นี่หว่า ฮะ ก็ยังไม่ได้ ฮะ นี่ไง หมาแรงปอ <laughs> นี่เหมือนว่า ไม่ได้ว่ะนี่อันนี้เล็ก <laughs> โอเค หมาแรงปอของเรานะครับ ถ้าหน้าเป็นแมงปอเราก็ต้องใส่ขาหมาสิ <laughs> นี่แหละหมาแรงปอเนี่ย <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ อุบาทชาชั่วกว่าเดิมเยอะเลยว่ะ <laughs> โอเค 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 นี่ โอเค ราคา100 กว่าบาทนะครับ โอเค เซฟ หมาแรงปอ มีน้องบอกว่าเอาหมากับนกนะครับ กลายเป็นมกใช่ไหม <laughs> หมกเลย จะได้เป็นกองทัพเวหานะครับฮะ หมากับนกใช่ไหม ได้จัดไป จัดให้นะครับ หมา แล้วก็นก นก อยู่ตรงไหนวะ นกอีแร้งเลยไหม น่าสนนะ อ่ะ หมากับนกอีแร้งนะครับ พลังโจมตีเท่ากันเลยวะ นี่ <laughs> เฮ้ย แต่แพงหน่อยนะ177 บาท หรือเอาหัวเป็นอีแรงวะ นี่ไง ตัวเป็นหมาหัวเป็นอีแรงนะครับ190เฮ้ยตะกี้ถูกกว่าอีก โอเค ใส่ หางหมาไม่มีส่วนนะครับข้างหลังเป็นนก185 ขอถูกไว้ก่อนแล้วกันถ้างั้น ปะ ชื่ออังกฤษนะครับโคยอร์ ชื่อไทยมก <laughs> หมาอีแรง หมาอีแรง อ่ะใครช่วยคิดชื่อหน่อยนะครับหมากับอีแรงเนี่ย เอาหางเป็นอีแรงตัวเป็นอีแรงไม่เหมือนว่ะโอเคนี่ครึ่งครึ่งดี save เอาอะไรผสมกันดีอะ แข็งแรงต้องอามาดิโลนะครับ ตัวนี้เลยโอ้แพงว่ะ โอ้ไม่แพง86 accept ไปแล้วต้องโจมตีแรงๆนะครับ อะไรเนี่ย Bombardier beetle แมงตดเหรอ แมงตดที่มีเกาะของอามาดิโลงั้นหรือ <laughs> อุ้ยกัดค่อยมากนะครับ โอ้ดูท่าวิ่ง โอเคมันกัดค่อยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่าแมงตดคงไม่เหมาะนะ กัดแรงๆงั้นเหรอ Black Window ไหม ใบห้า วัวกระทิงล่ะจะเป็นยังไงนี่ไงล่ะ อาร์มาดิโลกับวัวกระทิงนะครับอาร์มบูโอเค ใช้ได้ใช้ได้ ตัวแช่เลยวะเนี่ย โอเค save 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 อาร์มบูอาร์มบู อ่าฮะกองทัพอากาศเรามี2ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราหาพวกตัว cheap cheap ถูกๆไว้โจมตีชาวบ้านชาวช่องก่อนมด มดก่อน ถ้าตัวเป็นมดแล้วต้องเอาอะไรมาลบจุดอ่อนมันว่ามันกัดไม่ค่อยแรงนะครับ งูเหรอ มดกับงูจะเป็นยังไงวะอ่ะมดกับอนาคอนดา ลัดเหรอ โอเคอนาคอนดาแล้วก็มด เราโอ้โหกัด14เลยว่ะ leg attack นี่ constriction นะครับรัด <laughs> แต่แม่งโคตรแพงอ่ะ500อ่ะ อันนี้เป็นตัวโหดของเราแล้วกัน มดกับงูนะครับพลังรัดโอ้โห45เลยเดียวแต่ราคา500นะครับอ่ะ save อนาแคนต์ ชื่ออนาแคนนะครับไป save <laughs> อันนี้ตัวเทพอนาแคนโอเคหาตัวกากๆต่อนะครับตะกี้อนาแคนไปแล้ว คาเมลอูดเหรอนี่คาเมลอน กิ้งก่านะครับ กิ้งก่าใส่กับตัวอะไรดีวะ ยีราฟเหรอกิ้งก่ากับยีราฟ มันจะออกมาแบบไหน <laughs> กิ้งก่ากับยีราฟ กิ้งก่ากับตัวต่อโอ้เดี๋ยวกองทัพบินมี2ตัวแล้วนะครับกิ้งก่ากับหมาป่าเหรอ เดี๋ยว เอายีราฟดีกว่ากิ้งเดี๋ยว walking stick ตัวเชี่ย เดี๋ยวเป็น walking stick ทั้งหมดนะครับแต่หัวเป็น เดี๋ยวถ้าตัวเป็นกิ้งก่าล่ะ ไม่ตัวบิ๊ก โอ้ยเฮ้ยมันยิงจี้ว่ะโอเคหัวเป็นกิ้งก่าหรือ เดี๋ยว ยกเลิกไปก่อน ผมหากบพิษก่อนอันดับแรกนะครับ นี่ Poison Frog โอเค กบกับตัวอะไรดี ไม่เอาบินได้นะเพราะขี้เกียจ สร้างนะเพราะมันแพง กบกับกิ้งก่าเหรอ จะเป็นยังไงวะ ตัวเชียร์เลยเนี่ย เดี๋ยวแต่งมันสักหน่อยนี่ไงขาเป็นกบเอาไม่ โอเคได้โอเคได้ Poison Filion โอ้โห ฟิเลียนนะฟิลิออนเอาไปได้ เอาเดี๋ยวผมไปแก้ตัวข้างบนเหรอกดผิดเหรอ ตัวข้างบนตัวอะไรวะ เอาไม่เป็นไรสร้างใหม่ เอาพวกที่มันเข้ากันไม่ได้แบบสุดๆนะครับ dolphin นะ แมงปอก็ไปแล้ว eagle ถ้าเหยี่ยวกับปลาไหลอยู่ด้วยกันจะเป็นไงวะปลาไหลไฟฟ้าด้วยนะ โอเค electric eel เดี๋ยวเลยนี่ไง ปลาไหลที่มีปีกงั้นหรือ Lightning Attack นะครับ โอเคเลือกแรง damage เลย Lightning Attack เอ้า ทำไมหัวเป็นเหยี่ยวอ่ะ หัวต้องเป็นปลาไหลสิ โคตรจี้โอเค เดี๋ยวต้องหาลูกเบด้วยนะครับลูกเบตัวเบเบนี่เอาตัวอะไรดีวะถูกๆเลยเลย73ปลาเหรอ แต่มันต้องสร้างฐานน้ำนะครับ ปลาที่กัดแรงๆกันหรือ จระเข้แล้วกัน crocodile โอเค bite 12นะครับ เอ็กซิ โอเค <laughs> นี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวมีแรง damage ด้วยเหรอ177เราเอาเป็นแรง damage ก็ได้เอาตัวเป็นจระเข้หัวเป็นปลาดีกว่านี่ครับ257 บาทโอเค น่าจะได้อยู่นะ ว่ายน้ำได้ด้วยนะครับเอา save โอเคเรามี ทางน้ำแล้วนะครับเนี่ยว่าจะหาเบไม่มาสักที ตัวถูกๆนะครับ นี่แล้วกันแมงตดนะครับ แมงตดใส่กับอะไรดีที่มันแข็งแกร่งแข็งแกร่งซึ่งมัน อาศัยปะ เยียบนี่ไง63 บาทนะครับ64เฮ้ยยิงไกลได้ด้วยนี่ใส่ตูดแมงยิงไกลนะครับ ตัวเป็นเม่นไม่ตัว <laughs> แต่ละตัวมาโอเค64 บาทโอ้ได้อยู่ save ได้เบแล้ว1ตัวนะครับเราจะสร้างเบอีกสักตัวอ๋อมันเลี้ยงให้เราใหม่นะครับมันเลี้ยงตามเงิน โอเคเบอีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน ถูกๆเลยนะ ปลาไม่เอาปลาว่ะ hammer shark ไม่เอาปลา hornet ผึ้ง โอเค sting attack 3เอาผึ้งบวกกับอะไรดีวะ ยีราฟ <laughs> ชีต้าเหรอ ผึ้งกับชีต้างั้นหรือ firefly อันนี้หิ่งห้อยนะครับไม่เท่าไหร่วะยีราฟ โอเคเลือกเตะได้นะครับ <laughs> นี่ <laughs> สติงไหมสติงโอเคสติงแรงที่สุดนะครับนี่ผึ้งกับยีราฟนะครับ เป็นฮอลอะไรวะเนี่ยฮอลนาฟ ดีไม่ใช่โทนาฟ save โอเค ลองดูเนี่ย analyze ได้ด้วยเหรอ save แล้วเราลองไปสู้ดูดีกว่าปะ คนออกมายังไปเก็บทานต่อเก็บทานต่อ
You're the boss. The critters are under attack.
ไม่น่ารอดว่ะเฮ้ย ก็โอเคนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับเพราะมันผ่านไปจะครึ่งชั่วโมงแล้ว <laughs> ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ถ้าใครอยากดูแบบ gameplay แบบเต็มๆแล้วผมชนะเนี่ยเดี๋ยว ค่อยว่ากันใหม่นะครับคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้